วันนี้ผมจะมาบอกสูตรเคล็ดลับการสมัครเน็ตไม่อั้นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ ความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตกันเลยนะครับ ตัวนี้มันมีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะทุกคน อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีๆนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดกับทุกๆคนนั่นเองนะครับ และโปรตัวนี้นะครับทุกคนจะต่ออายุให้ หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียว ไม่ใช่ หก เดือนนะ ไม่ใช่ หก เดือนนะครับ ต่ออายุให้ หนึ่ง ปี รายละเอียดมันจะเป็นอย่างไรบ้าง พร้อมกันหรือยังที่จะมารับฟัง <laughs> ไปกันเลย
คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
โปรตัวนี้นะครับมันจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ ก็อยากให้ตั้งใจฟังกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มันจะมีวิธีการทำด้วยนะทุกๆคน มันไม่ได้สมัครกันได้ทุกซิมนะครับ ไม่ได้สมัครกันได้ทุกซิม แต่มันสามารถสมัครด้วยซิมตัวนี้ครับ นั่นก็คือซิมกัมพูชา ต้องเป็นซิมกัมพูชานะครับ ทุกๆคนสามารถเปลี่ยนมาใช้ซิมกัมพูชาได้ด้วยการกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วโทรออก ถ้าเป็นซิมอื่นๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นซิมฮัลโหลซิมอะไรก็ตามเนี่ย มันสมัครไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ต้องเป็นซิมกัมพูชา ก็สามารถเปลี่ยนตามนี้เลยนะครับ กดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้คือรหัสเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักนะครับ เป็นซิมกัมพูชานะครับ จึก นี่ครับ เดี๋ยวก็มาดู เอส เอ็ม เอส กันนะครับ ผมก็จะทำให้ทุกคนดูเป็นขั้นเป็นตอนกันนะ ว่าเป็นยังไงนี่ เอส เอ็ม เอส มาแล้วนะครับปึ๊บ ถ้าเราเปลี่ยนแล้วก็จะได้ เอส เอ็ม เอส หน้าตาแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมย่อแสงลงมานิดนึง สว่างไป อ่าโอเคครับ นี่ครับโปรโมชั่นของคุณคือ กัมพูชา ห้าจี นะครับ ซิมเน็ตไม่สะดุดสนุกยิ่งขึ้นไปกับดิจิตอลไลฟ์สไตล์นะครับแถม Facebook ดู ดูทีวีผ่านแอป ทรู ไอ ดี ไม่อั้นนะครับ แล้วก็อัตราการโทรนะครับ ก็คือโทรหา True ด้วยการชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงละบาท โทรหาเครือข่ายอื่นๆเนี่ยก็นาทีละ หนึ่ง บาทครับ อันนี้คืออัตราของเขานะครับ พอเปลี่ยนมาเป็นซิมกัมพูชาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทุกๆคนก็สามารถสมัครแพ็กเกจตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นซิมฮัลโหล เป็นซิมซูเปอร์ฟัน เป็นซิม อาร์ โอ วี เป็นซิมอะไรก็ดีย้ายคงย้ายค่ายอะไรอย่างเงี้ยสมัครไม่ได้นะครับทุกคนต้องเป็นซิมกัมพูชาเท่านั้นนะจ๊ะ และ ถ้าเราสมัครไปแล้วเนี่ยนะทุกคน มันก็จะได้ เอส เอ็ม เอส สอง แบบจากเน็ตไม่จำกัดนะครับ เร็ว ยี่สิบ เมกะบิตนะครับ บวก Wi-Fi ไม่อั้น โทรฟรีทุกเครือข่าย หนึ่งร้อย นาทีต่อเดือนนะครับ หักค่าบริการ สองร้อยห้าสิบ บาททุกเดือน นาน สิบสอง เดือนนะครับ สงวนสิทธิ์จำกัดความเร็วหากใช้สูงผิดปกติ หกสิบ กิกต่อเดือนนะครับ คุณมีอินเทอร์เน็ตคงเหลือไม่จำกัดจำนวนใช้งาน สามารถใช้งานได้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบ สองพันยี่สิบสาม นะครับทุกคน อันนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตไม่อั้นนะ เอ่อมันเป็นไม่อั้นนะทุกคนแต่ว่า ถ้าใช้สูง หกสิบ กิกต่อเดือนนะครับ ก็จะถูกฟับ speed ลงนะครับจำกัดความเร็วลงนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันคือเน็ตไม่อั้นนะครับ อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เพราะว่ามันมีตัวนี้มาด้วยนะครับ นี่ครับ มันมีตัวนี้มาด้วยนะครับ ก็คือ เอ่อเขาให้อีก หกสิบ กิกมานะครับ ยี่สิบ เมก with ฟับ หกสิบ กิกอ่าใช้งานได้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็คือเขาให้ หกสิบ กิกมาครับ พอเราใช้หมด หกสิบ กิกเนี่ยปั๊บใช่ไหมครับ ก็จะสู่ความเร็วไม่จำกัดอีกทีครับ แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆ จนถึง หกสิบ กิก นึกภาพออกไหมครับ เออเขาก็จะบอกว่า ยี่สิบ เมกะบิตจำกัด ความเร็วใช่ไหมครับ ก็คือหมด หกสิบ กิกก็จะสู่จำกัดความเร็วที่ หนึ่ง เมกะบิตนะครับ ฟับ speed ลงเหลือ หนึ่ง เมกนะครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่ามันหมด หกสิบ กิกไปแล้วเนี่ยเขาก็จะให้อีกแพ็กเกจหนึ่งมานั่นเองนะครับ ก็คือเราสมัครตัวนี้ครั้งเดียวใช่ไหมครับ มันมี สอง แพ็กเกจควบคู่กันเลยทุกคนฮะมันควบคู่กันเลยนะครับ เอส เอ็ม เอส อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ทุกคน จากเน็ตไม่จำกัดเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตนะครับ บวก Wi-Fi ไม่อั้น โทรฟรีทุกเครือข่าย ร้อย นาทีต่อเดือนนะครับ หักค่าบริการ สองร้อยห้าสิบ บาททุกเดือน นาน สิบสอง เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีนั่นเองนะครับ อืม แล้วก็จำกัดความเร็วหากใช้สูงผิดปกติคำนี้นะครับ ฟังดีๆนะ หากใช้สูงผิดปกติ นะครับ แล้วก็จะมีวงเล็บไปด้วย หกสิบ กิกต่อเดือน นั่นหมายความว่าขั้นต่ำของเขาถ้าคุณใช้งานสูง หกสิบ กิกขึ้นไปเนี่ย ระบบ เอ ไอ เขาอาจจะจับแล้วก็ตรวจสอบได้ว่าเฮ้ย ไอเบอร์เนี้ยมันมีการดาวน์โหลดบิต มีการดาวน์โหลดนี่ดาวน์โหลดนู่นไม่ได้ใช้งานทั่วๆไป ไม่ได้ดูหนังฟังเพลงทั่วๆไป แต่มีการดาวน์โหลดตะบี้ตะบันดาวน์โหลดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะถูกจำกัดความเร็วปึดลงมาอีกที คราวนี้อาจจะไม่ใช่ หนึ่ง เมกนะฮะ ถ้าโดนจำกัดแบบนี้อาจจะไม่ใช่ หนึ่ง เมก อาจจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค หรือว่าต่ำกว่านั้นก็เป็นไปได้ครับ หรือ หกสิบสี่ เลยนะครับ อันนี้คือ จำกัดความเร็วหากใช้สูงผิดปกตินะครับ อ้าว แล้วมันจะต่างกันยังไงกับเน็ตจำกัดปริมาณ หกสิบ กิก ช่วงแรก และช่วงที่สองก็ หกสิบ กิก เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกสิ เออ ก็ตีตีความหมายแบบนั้นก็ได้นะครับ แต่อันเนี้ย เขาจะบอกมาว่าตรงนี้ครับ เห็นไหม เน็ตไม่จำกัด เน็ตไม่จำกัดเร็ว ยี่สิบ เมกะบิต นั่นหมายความว่าตัวนี้ก็คือแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไม่จำกัดนั่นเองนะครับ ก็คือเน็ตไม่อั้นนั่นแหละ แต่เขาจะไม่ให้เราเนี่ยใช้งานสูงเกินไป ก็คือใช้งานปกติแล้วครับ ปกติไปเลย ใช้ทั่วๆไปนะครับ เล่นเกม ดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นปกติไม่มีการสูงอะไรผิดปกติครับ ก็ใช้ไปเรื่อยๆ สรุปง่ายๆเลยก็คือมันคือเน็ตไม่อั้นนั่นแหละ แต่เราใช้งานดีๆ ใช้งานทั่วๆไปนะครับ อย่าใช้ผิดประเภทไปดาวน์โหลดแชร์ hotspot ให้เครื่องอื่นเล่น ประมาณนี้นะ แชร์ hotspot ให้เครื่องอื่นๆเล่น ตรงนี้แหละครับ ระบบเอ่อระบบของเขาเนี่ยก็อาจจะตรวจจับว่าเอ้ยแพ็กเกจนี้ที่มึงใช้เนี่ยผิดปกตินะก็จะถูกปรับ speed มา แล้วไปเริ่มต้นเดือนใหม่ถึงจะได้ความเร็ว ยี่สิบ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ จริงๆมันก็คืออินเทอร์เน็ตไม่อั้นแหละครับ แต่อย่าใช้ผิดปกติแค่นั้นเองก็ใช้ทั่วๆไปนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็กดตามนี้กันเลยนะทุกคน กดดอกจันเก้าร้อยดอกจันแปดห้าสามหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ก็จะเป็นการสมัครเน็ตไม่อั้น แต่ว่าจำกัดปริมาณถ้าใช้สูงผิดปกตินะครับ พยายามเล่นทั่วๆไปนะทุกคนพยายามเล่นปกติ อย่าเอามาแชร์ hotspot นะ เออเดี๋ยวระบบมันจับได้ว่าคุณใช้อินเทอร์เน็ตผิดปกติอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าอินเทอร์เน็ตไม่อั้นของเราเนี่ยก็อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ จะได้ เอส เอ็ม เอส สองตัวนะครับ ตัวแรกคือ หกสิบ กิก ตัวที่สองก็คือเน็ตไม่จำกัดนะครับ เร็ว ยี่สิบ เมกะบิตเหมือนกันนะครับ แล้วได้ Wi-Fi แล้วก็ได้ค่าโทรด้วย อันนี้โคตรคุ้ม คุ้มที่สุดแล้วในในยุคปัจจุบัน พอยุคปัจจุบันเนี่ยมันจำกัดปริมาณกันหมดแล้ว สิบห้า กิก สามสิบ กิก อย่างเงี้ยนะครับ ห้าสิบ กิก แต่ตัวนี้ถ้าเราตีเป็นกิกกะไบต์เลยนะครับ มันได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกนะ ถ้าถ้าเราตีตีเป็นกิกเลยนะครับ อันแรก หกสิบ อันที่สอง หกสิบ ตีเป็นกิกเลย ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก โคตรเยอะนะ ถือว่าเยอะมากๆในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เพราะว่าโปรปัจจุบันนะครับ ความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตเนี่ย ปัจจุบันนี้นะครับ เขาให้มาแค่ ห้าสิบ กิกะไบต์เท่านั้นนะครับ โอ้เขาให้มาแค่ ห้าสิบ กิกะไบต์เท่านั้นนะครับ รหัสนี้เลยนะทุกคน ดอกจันเก้าร้อย ดอกจันหนึ่งห้าสองเจ็ด สี่เหลี่ยม อันนี้คือของใหม่นะ อย่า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 ไปกดนะ <laughs> อย่าไปสมัครเบอร์นี้นะ อันนี้คือของใหม่เปรียบเทียบให้ดู ไอ้ตัวเนี้ยเขาจะให้มา หกสิบ กิก ใช้หมดก็จะถูกปรับ speed ลงเหลือ หนึ่ง เมกนะครับ แล้วไม่มีไม่มีตอนสองนะ แต่ตัวนี้มีตอนสองด้วย หกสิบ กิกหมดปั๊บ ยังใช้เน็ตต่ออีก หกสิบ กิก <laughs> นึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับ สุดๆไปเลยนะครับ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองลองดูก็แล้วกันนะครับ อืม ลองลองดูนะ น่าสนใจทีเดียว อันนี้ผมก็สมัครเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องหนึ่งเป็นเครื่อง Apple เออ เอ สิบสอง เครื่องโบราณเก่าก็ใช้อะไรก็ไม่ได้ <laughs> เอามาติดเอาไว้ครับ ติดเอาไว้สำรอง อืม